สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้ที่ไร่เคียงดอยอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน เช่นเคยครับ เช้านี้เป็นเช้าที่สดใส สำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เป็นเช้าของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งทางไร่ของเราได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวสักครู่เรามีโอกาสจะสอบถามข้อมูลสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ ดอยนะครับ วันนี้ขออนุญาตสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่มาพักไร่เคียงดอยด้วยนะครับ คุณลูกค้ามาจากที่ไหนครับ
อ๋อผมมาจากศรีราชาชลบุรีครับ
อ๋อจากชลบุรีใช่ไหมครับทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านกี่วันครับ
วันนี้จะนอนที่เนี่ยน่าจะ2 คืนครับ
นอน2 คืนใช่ไหมครับ
อ่า แล้วอีก2 คืนก็คงจะไปที่ เชียงใหม่
คืนเชียงใหม่ใช่ไหมครับผม
ไปเชียงใหม่2 คืน
ครับมาเที่ยวดอยเสมอดาวนี่มาครั้งแรกใช่ไหมครับผม
แล้วถึง ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยครับ <laughs> ครั้งแรก
<laughs>
มาครั้งแรกเลยครับ
ครับ คุณลูกค้า อยากจะฝากความรู้สึกอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับนักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดน่านแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยด้วยครับคุณลูกค้า
อืมยังไงนะคือถ้าจะมานะครับก็ให้มาแบบถึงนี่สัก เร็วหน่อยอ่ะยิ่งดีครับมาเร็วหน่อยเพราะเมื่อคืนนี้ผมมามืดกับมืดอ่ะมันก็ การกางเต็นท์การอะไรเนี่ยมันต้องดูทำเลให้ดีๆสวยๆอ่ะ แต่ว่าถ้าเรามาเร็วเนี่ยเราจะเลือกทำเลได้ดีแต่ส่วนมากแล้วที่นี่ก็ทำเลเหมือนกันหมดอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า การกางเต็นท์การอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีเต็นท์มาก็ไม่เป็นไรที่นี่มีเต็นท์ให้เช่าอยู่แล้ว แล้วก็ผมว่าจะดีกว่าด้วย <laughs> การกางเต็นท์ถ้ามาเช่าที่เนี่ย เพราะว่าตอนเช้าปุ๊บเรากลับเต็นท์เก็บเต็นท์ไม่ต้องเก็บเต็นท์เก็บอะไรเก็บเฉพาะของของเราก็สามารถไปเที่ยวต่อได้เลยครับ
ครับ
ไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องมานั่งเก็บเต็นท์อีก สามารถไปเที่ยวต่อไปได้ดีกว่า
ครับ ครับคุณลูกค้าก็จะพักที่นี่2 คืนใช่ไหมครับ
ครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับ2 คืนเดี๋ยวหาทำเลใหม่อีกเที่ยวหนึ่ง
ครับผมครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับ
<laughs> ครับผม ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ คุณลุงมาจากที่ไหนครับ
มาจากเพชรบุรีครับผม
เพชรบุรีเลยเนาะวันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยว บนดอยนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
บรรยากาศดีมากเลยครับ เจ้าของสถานที่กับบริการดีเยี่ยมมากเลยกันเอง ห้องน้ำก็สะอาด โอ้ อยากเชิญชวนเพื่อนๆหรือน้องๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ให้แวะมา ลองมาท่องเที่ยวที่นี่ดูครับ
ครับที่ไร่เคียงดอยนะครับ
ที่ไร่เชียงดอยนะครับเน้นที่ไร่เชียงดอยนะครับ บรรยากาศเยี่ยมเจ้าของบริการดีมากเลยครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับผม คุณลูกค้ามาจากจังหวัดอะไรครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพเนาะทริปนี้มาจังหวัดน่านกี่วันครับ
ประมาณ4 วันครับ
4 วันเนาะ ที่ไร่เคียงดอยนี้เป็นคืนแรกหรือว่ายังไงครับ
คืนแรกครับผมมาจากกรุงเทพเลย
คืนแรก จากกรุงเทพเนาะ คุณลูกค้ามาเที่ยวที่ดอยเสมอดาวหรือไร่เคียงดอยนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ออกครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สองเนาะมีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดน่านบ้างครับ
ก็มาที่นี่ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับมาวันเดียวได้ ก็เอารถมาได้นะครับ ออกจากกรุงเทพ8 โมงครึ่งถึงนี่ก็ประมาณ5 โมงนะครับ ก็แล้วแต่คนขับ ก็มาทางเส้นอุตรดิตถ์จะไวกว่าเข้าจังหวัดน่านนะครับ เส้นทางก็โอเค ธรรมชาติยังดีอยู่ครับถนนดีมากถนนเข้ามาดีมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับ
ครับ
ครับผม ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือลูกค้าส่วนหนึ่งครับที่ได้มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับซึ่งวันนี้ผมอยากจะสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคุณลูกค้าที่มาเที่ยวแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับคุณลูกค้ามาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากระยองค่ะ ส่วนพี่มาจาก
สมุทรปราการค่ะ
<laughs>
ชวนกันมานะครับผม
ค่ะ
ซึ่งทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยมากี่วันครับ
มา4 วัน
มา4 วัน สอบถามคุณลูกค้านิดหนึ่งนะครับว่ามาเที่ยวที่ดอยเสมอดาวแล้วแวะมาพักที่ไร่เคียงดอยของเราเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่3แล้วค่ะ
ครั้งที่3คุณลูกค้าทำไมมาพักที่ไร่เคียงดอยมีเหตุผลอะไรครับถึงมาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาพักที่นี่ตลอดเลย
เอาต้องถามคนทำอาหารก่อน
มันเป็นบรรยากาศที่หาซื้อไม่ได้ครับ
ทำกับข้าวได้ ดูวิวไกลๆได้
ดูอยู่ไกล
มา3 ครั้งก็ไม่เบื่อนะวิวเนี่ย ได้วิวนี้ทุกครั้ง แต่อันนี้มาอยู่ชั้น3ละ ตอนแรกอยู่ชั้นบน
ๆครั้งแรกมาครั้งแรกมาครั้งไอ้ชั้นที่หนึ่ง
ชั้น1ชั้น 2ชั้น 3 ชั้นแรก ชั้นที่1นู่นแล้วชั้น 2
แล้วก็ครั้งที่สอง
อันนี้ชั้น3
ชั้นสามแล้วครั้งหน้าครั้งชั้นที่สี่ใช่ไหมฮะเอาให้ครบทุกชั้นนะครับต้องห้าชั้นนะครับคุณลูกค้า
ครั้งหน้าคงจะล้นไปอยู่ชั้น 5ชั้น
ครับคุณลูกค้ามีอะไรจะฝากกับนักท่องเที่ยวบ้างแล้วก็เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวที่นี่แล้วมาพักที่นี่ด้วยครับขอเชิญลูกค้าเชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อย
ให้พี่ที่มาครั้งแรกเชิญชวนเนี่ย อารมณ์น่าจะ
ถ้าเกิดที่นี่ก็เงียบดีค่ะดูแล้วเหมือนแบบไม่วุ่นวายแล้วก็เสียดายรอบเนี้ยคือแค่ กลางวันอาจจะมีหมอกน้อยแต่ตอนกลางคืนดาวสวยมากค่ะ
สวยมากใช่ไหมครับ
คือ เราไม่เห็นบรรยากาศนี้นานแล้วเมื่อเราอยู่ในเมืองอะค่ะแต่มาดอยเสมอดาวเราได้เห็นดาวจริงๆค่ะ
เห็นอะไรนะทางช้างเผือก
อ่าทางช้างเผือกเห็นชัดเจนมาก
โอ้ครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าแล้วก็คุณผู้หญิงจะมีอะไรฝากอีกนิดหนึ่งครับผมมีอะไรจะฝากบ้างครับ
พลาดเหรอวะ อืม กี่ทีกี่ทีก็ไม่เบื่อนะคะที่นี่ดอยเสมอดาว <laughs> ไปมาหลายที่ค่ะ แต่ที่นี่ เสมอดาวจริงๆเหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรนะเหมือนไปอยู่ที่ไหนนะ ท้องฟ้าจำลอง
ไล่เลยนะ
<laughs> ไล่เคียง
อาทิตย์นี้ไล่เคียงดอยครับไล่เคียงดอยครับ
อะไรนะเคียงดอย ใช่ แล้วก็เคียงดาวไปในตัว <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะเหมือนดาวอยู่ใกล้ตัวเรา
โอเค ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับโอกาสหน้ามีโอกาสเชิญใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
น่าจะมาอีกปีละหลายครั้ง
ครับขอบคุณมากครับ น้องครับวันนี้นะได้มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยเมื่อคืนที่ผ่านไปมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ รู้สึกว่า ก็มีที่พักที่ดีครับมีอากาศดีครับ มีวิวที่สวยครับแล้วก็เงียบสงบดีครับ
เดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตากครับ
จังหวัดตากทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านนี่มากี่วันครับ
มา1 วัน1 คืนครับเดี๋ยวไปเชียงใหม่ต่อ
1 วัน เดี๋ยวจะขึ้นเชียงใหม่ต่อใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับมีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มีโอกาสมาเที่ยวที่ดอยเสมอดาวแล้วก็แวะมาที่ไร่เคียงดอยตรงนี้ครับ
ก็อยากให้มานะครับเพราะว่ามันสงบมันพักผ่อนได้
ครับผม น้องน้องอีกท่านอีกคนหนึ่งมีอะไรที่จะฝากบ้างครับเชิญครับ
ครับก็มาเที่ยวกันเยอะครับบรรยากาศดีครับวิวสวยดีครับ
ครับ ยังไงก็ขอเดินทางโดยความปลอดภัยนะครับโดยสวัสดิภาพนะครับ ครับสวัสดีครับโอเคนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับของลูกค้าที่มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับวันนี้ผมจะสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆซึ่งน้องท่านนี้ท่านเป็นคนน่านนะครับเป็นคนเมืองนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นภาษาล้านนานะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับน้องครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ น้องครับน้องเดินทางมาจากที่ไหนนะครับได้มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยไหมครับ
มาจาก อำเภอเวียงสาเนี่ยครับ
อำเภอเวียงสานะครับ
ครับ
ครับครั้งนี้มาด้วยกันกี่คนครับ
12 คนครับ
12 คนนะครับผม
ครับ
เป็นจะได้บังคับเมื่อคืนที่ผ่านไปครับ
โอ้บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีนี่อย่างที่จะฝากนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดที่มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดน่านนะครับ
เชิญชวนนะครับ อุทยาน ดอยเสมอดาวนะครับเนาะก็คือ โอเคครับ <chuckles> บรรยากาศดีครับครับ
โอเค บรรยากาศดีนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาพักตีไร่เคียงดอยได้ด้วยนะครับนอครับผมโอเคขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้คุณลูกค้าเดินทางมาที่นี่ที่จังหวัดน่านเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
มาครั้งที่สองครับมาครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วครั้งแรกก็ได้มีโอกาสมาพักที่นี่ไหมครับหรือว่าพักที่ไร่อื่นครับ
ครั้งแรก กลางบนอุทยานครับ
เอาอุทยานเลยนะครับ
ใช่ครับ
คุณลูกค้าเดินทางครั้งนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากมหาสารคามครับ
มหาสารคามทริปนี้มาที่จังหวัดน่านกี่วันครับ
ว่าจะเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆหา
ไปเรื่อยๆเนาะยังไม่ได้ฟิกว่ากี่วันใช่ไหมครับ
เที่ยวเรื่อยๆใช่ครับ
ครับครั้งนี้มาด้วยกันเป็นครอบครัวทั้งหมดกี่ท่านครับ
มาห้าท่านครับ
5ท่านเนาะ
ครับผม
คุณลูกค้ามีความประทับใจอะไรครับถึงเดินทางมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วครับ
บรรยากาศดีครับอากาศโอโซนดีครับก็ จากการที่เราทำงานเหนื่อยๆครับก็เลยมา เพิ่มพลังชีวิตครับผมเพิ่มพลังชีวิตให้มัน
เพิ่มพลังใช่ไหมครับผม
มีพลังงานที่จะกลับไปทำงานต่อครับ
ครับแล้วคุณลูกค้ามีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ได้ไม่มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวที่ดอยเสมอดาวแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยด้วยครับ
มาเที่ยวนะครับ ที่จุดนี้เป็นจุดที่บรรยากาศดีมากแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้มาพักที่จุดนี้นะครับ ไร่
เคียงดอย
เคียงดอย
ครับ
เป็นจุดที่มีห้องน้ำสะดวกนะครับที่จอดรถโอเคนะที่จอดรถก็เยอะนะครับแล้วก็ กางเต็นท์นะครับกางเต็นท์ก็กางเต็นท์ได้แบบ สบายครับเป็นส่วนตัวมากๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มานะครับสูดบรรยากาศสูดโอโซนใหม่ๆสูดโอโซนดีๆเข้าสู่ร่างกายเพื่อที่จะรับ กลับไป ทำงานต่อนะครับกลับมีพลังงานกลับมีแรงต่อนะครับครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของคุณลูกค้าที่มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับผมอยากจะสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคุณลูกค้าที่ได้มีโอกาสมาพักตรงนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
จากกรุงเทพซึ่งมีโอกาสครั้งนี้มาเที่ยวที่จังหวัดน่านเนี่ยเป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยทริปนี้เดินทางมากี่วันครับ
ค่ะ มาแค่ 3 วันนะ
ก็ 3วัน 2
3
คะ
คืนค่ะแต่ว่าก็คิดว่าจะมาอีก
วัน
<laughs> ชอบ
ว่าจะมาอีกนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็คุณลูกค้ามีอะไรจะฝากเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวที่จังหวัดน่านแล้วก็ มาเที่ยวดอยเสมอดาวแล้วก็แวะมาพักที่ไร่เคียงดอยด้วยครับ
อ่ะให้ออกพูดก่อน
ก็ อย่างที่บอกเลยก่อนอื่นคือที่คิดเอาไว้ว่าน่าจะลำบากกว่านี้แต่ว่าสุขคือเอาจริงสบายมากเลยนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วก็พนักงานดูแล
ด
ทั่วถึงดี ห้องน้ำก็ไม่ได้แบบว่าสกปรกอย่างที่รีวิวกัน <laughs> อันนี้โอเคเลยค่ะสะอาดมากเลย
ใช่ค่ะ
ครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับมีอะไรที่จะฝากเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ของเราส่วนตัวโอ๊กก็คือเพื่อนๆเนี่ยชอบกางเต็นท์อยู่แล้วแล้วก็มี บางคนก็แบบชวนไปถ้าใกล้กรุงเทพหน่อยก็เขาใหญ่ปากช่องแต่ว่าถ้าในมุมของแบบถ้าขึ้นเหนือหน่อยแล้วแบบคนยังแบบว่าไม่ค่อยเยอะพลุกพล่านมากอะที่น่านอะแล้วก็แบบดอยเสมอดาวขับรถมาก็ไม่ได้ยาก
อืม
สมมุติอย่างโอนั่งเครื่องบินมาโอก็มีเช่าพี่แท็กซี่ก็พี่เขาก็พาขึ้นมาคนพื้นที่หรือว่า
หรือถ้าใครชอบขับรถ
ขับรถเองก็เช่ารถก็ได้
นะคะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงเลยพูดถึงแบบแล้ววิวอ่ะวิวคือสวยมากค่ะแล้วคนที่อยู่ที่เนี่ย
ภาพที่เห็นเนาะ
เออแล้วคนที่มาเที่ยวที่เนี่ยเขาก็สุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนก็คือแบบคือทุกอย่างเป็นระเบียบพอสี่ทุ่มปุ๊บปิดไฟทุกคนก็
กับตาเห็น ไม่เสียงดัง
ไม่เสียงดังเงียบ
เออ
แล้วก็เดินขึ้นไปชมวิวก็ไม่ได้รู้สึกแบบโอ้ยจะตายอันนี้แบบโอเคเลยค่ะ
อื
ใช่โดย
ครับต้อง
ม
รวมแล้วก็บรรยากาศของเรา
ยังไงยังไง
ที่ไร่เคียงดาวก็ด
เห็นของจริงีก็ดีกว่า
อ่า
เออครับผม
<laughs> เห็นด้วยตา
ยังยืนยันว่าเรื่องห้องน้ำก็คือเรา
ได้เรื่องอยู่โอเค
แบบโอเคมากเลยนะคะแบบไม่ใช่แบบว่าอย่าคือไม่แย่เลยโอเคเลย
ครับต้องขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นลูกค้าส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับวันนี้ผมอยากจะสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับของคุณลูกค้าคุณลูกค้าเดินทางที่มาเที่ยวดอยเสมอดาวแล้วมาพักที่ไร่เคียงดาวไร่เคียงดอยตรงนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
ครับเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
เดินมาจากกรุงเทพค่ะ
ครับกรุงเทพนะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อคืนที่ผ่านไปครับ
โอ้นอนสบายมากแล้วแบบมองไปดาวเต็มเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยไม่เคยเห็นดาวเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
ครับมีความรู้สึกดีไหมฮะ
ค่ะ happy มากมากับครอบครัวด้วยเยี่ยมเลย
ครับ
<laughs>
แล้วทริปนี้มาด้วยกันกี่วันครับ
มา3 วัน 2 คืนค่ะ
ครับผมเสร็จจากตรงนี้ก็จะไปที่ไหนต่อครับ
อ๋อเสร็จจากตรงนี้ก็จะกลับแล้วค่ะเมื่อวานเพิ่งเข้าไปในปัวแล้วก็มาที่ดอยเสมอดาวค่ะ
อ๋อดอยเสมอดาวนี้เป็นวันนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจจะลงไปแล้วก็เที่ยวในเมืองอีกนิดหน่อยเดี๋ยวว่าจะแวะไปเสาดินนาน้อยก่อนนะคะเห็นเขาว่าสวยเหมือนกัน
ครับ มีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ได้ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวที่ดอยเสมอดาวแล้วมาพักที่ไร่เคียงดอยครับ
<laughs> โอ้ยที่นี่สบายมากแล้วก็การดูแลดีมากเลยค่ะอาหารก็มีพร้อมห้องน้ำก็สบายมากอาบน้ำเย็นชื่นใจ <laughs>
ครับผมต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นส่วนหนึ่งครับของลูกค้าที่ได้มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับวันนี้มีโอกาสผมอยากจะสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคุณลูกค้าที่มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับคุณลูกค้าเดินทางมาเที่ยวจังหวัดน่านในครั้งนี้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
ครับผมมาจากเพื่อนๆน้องๆจากจังหวัดเชียงรายครับ
จากจังหวัดเชียงรายเหมือนกันใช่ไหมครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับเมื่อคืนที่ผ่านไปครับ
ครับ ก็อากาศ ไม่หนาวมากครับ พอดีพอดีก็ บรรยากาศดีครับเหมาะกับการมาพักผ่อนครับ
ครับ มีโอกาสอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดน่านเชิญมาเที่ยวจังหวัดน่านด้วยครับท่าน คุณลูกค้าครับ
อ๋อจังหวัดน่านก็มีเสน่ห์ครับหลายหลายหลายพื้นที่ก็ เหมาะกับการพักผ่อนครับในตัวเมือง ในอำเภอต่างอำเภอของจังหวัดน่านก็น่ามาเที่ยวทุกๆพื้นที่ครับโดยเฉพาะที่นี่ครับ ครับ
ครับบรรยากาศดีไหมครับเมื่อคืน
ใช้ได้ครับไม่หนาวมากไม่ร้อนมากกำลังพอดีพอดีครับ
กำลังพอดีนะครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับครับ